สนใจไหมผมจะปล่อยอยู่ ของผมทำหมดแสนสี่
ไป
ใช้ของดี ติดทีไฟลุงไฟตัด
ปล่อยแล้ว
ปล่อยอยู่เก้าหมื่นห้า
ไซส์อะไรเนี่ย
ไซส์มาตรฐานคนไทยไซส์เล็กสุด ไซส์นี้เล็กสุดแล้วก็มีไซส์ใหญ่ขึ้นไซส์ M ไซส์ L S แล้ว
มีเอสใช่ไหม
สิบหก สิบหกนิ้วเล็กสุด รถผมสภาพดีรักษาดี
สวย ตัวริ่งได้เลยนะ
รถ touring ก็ดี
กระดิ่งตัวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
ผมได้ยินไม่ถนัด อ๋อ
สองร้อย
สองร้อย
ใช่ ของแขกไอค่ะ
เดี๋ยวค่อยเดินมาให้เพื่อนดูก่อน
ได้ค่ะเสียงดังลองดูได้
ก็ให้เพื่อนดูก่อนให้เพื่อนกลับมาดู เออเสียงเพราะด้วย
เขารู้ด้วย ไม่รู้ว่ามันเล่นกัน จำได้ เล่นนี่โอ้ ไปแล้วไปดูแลเอ็ด้วย เฮ้ยพลาดเลย
ไอ้แคทเนี่ยไอ้ไอออนแมนเนี่ย ดูมาสิบห้าสิบหกปีแล้ว
พลาดอย่างแรงด้วยไม่ใช่พลาดธรรมดา พลาดแรงมากไอ้เนี่ยพลาดเลย พลาดโคตรแรงเลย พลาดไปแล้ว
คันเท่าไหร่เนี่ย
เก้าหมื่นครับคันนี้รวมล้อ ล้อใหม่ถ้าไม่เอาล้อถ้าเอาล้อเก่าล้อล้อติดรถก็เจ็ดหมื่นครับ
แล้วก็มันเกียร์อะไรชุดเกียร์อะไร
อ๋อนี่ครับข้างหน้าครับคอรัสเก้า speed เป็น cam pack ทั้งหมด
โคลัสเก้า speed
คอรัสเก้า speed ลองจากเรคคอร์ด น้ำน้ำน้ำเงินก็ได้ครับนุ่นน้ำเงินเรคคอร์ดทั้งเส้นเลย
โอ้
เนี่ยเป็นอย่างนี้ไง ดูราคาเลย
สีน้ำเงินนี่ราคาเท่าไหร่
แปดหมื่นห้าครับ อ๋อ
สติ๊กเกอร์มันหลุดไปตัวนึงแต่ให้บอกเอาสามม้วนเอาดิเป็นสิบกว่าแล้วสามม้วน
เก่า ก็ได้อยู่ราคาเนี้ย เก็บไม่ได้ราคานี้ต่อเขาสองพันเก้าเลย
เดี๋ยวเขาด่าสติ๊กเกอร์ไม่หลุด เออที่นี่แล้ว
เนี่ยโทษเอ่อ sorry sorry
ที่ไหนเราจองอย่างเดียว
ใช่มันสวยดีแต่สีมันสีมันไม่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 
ใช่มันมันจะรักษา ยากหน่อยเพราะมันสีขาว
ไม่เป็นไรบอกได้พี่เกรงใจผมมาเกรงใจคนอื่นเข้ามา
เบรกว่า สุดยอดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนพี่จะเก็บของผมอยากให้พี่อยากได้ตัวจริงเหรอ ก็เลยเอามามาแปลง เลยเลยตาม ชอบส่วนตัว ใช้งานดีนะ ผม คือ ระยะการปั่นระยะการไหลน้ำหนัก สูสีกับทอน แล้วก็ปั่นไม่เหนื่อยด้วย เติมได้เรื่อยๆอ่ะปึ๊บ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 ถ้าคนปั่นนี่จะรู้จะมีรถจะมีเซอรี่ก็ปั่นอีกแบบทอนก็ปั่นอีกแบบนี่ก็ปั่นอีกแบบผมมีเซอรี่ไง